สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวการพิชชาสุมาวัน ครูจากโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคจังหวัดสระบุรี วันนี้จะมานำเสนอผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ด้วยวิธีการสอนปฏิบัติที่เป็นเลิศ BestPractice ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผลงาน ศิลปะการแสดงกับการเรียนรู้ใหม่ในวิถี New Normal ค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้สถานศึกษาทุกแห่งจำเป็นต้องดำเนินการป้องกันโรคตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ซึ่งโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคก็ได้มีการกำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยให้ครูปฏิบัติหน้าที่การสอนผ่านระบบออนไลน์ ด้วยแพลตฟอร์มที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Zoom Google Meet Microsoft Teams Google Classroom Facebook YouTube และช่องทางอื่นๆ ตามลักษณะการเรียนการสอนแต่ละรายวิชา และความพร้อมของผู้เรียนเป็นหลัก ผลจากการประเมินความพร้อมของผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน สี่ร้อยสิบสี่ คน พบว่าร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสามสี่ มีความพร้อมในการเรียนออนไลน์ แพลตฟอร์มที่ผู้เรียนสามารถเข้าถึงทำการเรียนได้สะดวกแบบลงมือปฏิบัติ คือ ไลน์ แต่จากการประเมินการเข้าเรียนออนไลน์ในช่วงระยะแรกที่ผ่านมา พบว่าจำนวนการเข้าเรียนไม่สอดคล้องกับความพร้อมในการเรียนออนไลน์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงปัญหาของปัจจัยทั้งภายในและภายนอก ซึ่งประกอบไปด้วยตัวผู้เรียนและวิธีการจัดการเรียนการสอน ที่ส่งผลให้ผู้เรียนขาดคุณลักษณะอันพึงประสงค์การใฝ่เรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนในวิชานาฏศิลป์ จึงได้ออกแบบการเรียนรู้ให้เข้าถึงในวิถีใหม่ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รวมถึงการนำเอาแหล่งทรัพยากรในการเรียนรู้ของชุมชน เน้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาผสมผสาน ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น สี่ ชั่วโมง ชั่วโมงที่หนึ่ง การสร้างแรงจูงใจ ที่ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ความเข้าใจ กล้าแสดงออกด้วยท่าทางการเคลื่อนไหวตามจินตนาการ ชั่วโมงที่สอง การเรียนรู้สังเกตและการเลียนแบบ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ภายในชุมชนเป็นตัวตั้ง ให้ผู้เรียนได้ทำการสังเกตพฤติกรรมของไก่ ที่แสดงการเคลื่อนไหว ในการคุ้ยดิน การเดิน การตีปีก การจิก การส่งเสียง หรือการทำกิริยาต่างๆ จากนั้นจึงได้สอนเรื่องการเลียนแบบให้ผู้เรียนได้ทดลองการปฏิบัติทำท่าทางต่างๆ ชั่วโมงที่สาม การประดิษฐ์ศีรษะระบำไก่จากวัสดุเหลือใช้ โดยให้ผู้เรียนได้เลือกค้นหาวัสดุที่อยู่ในแหล่งชุมชน มาประดิษฐ์ศีรษะระบำไก่ให้เท่ากับขนาดศีรษะของตนเอง
ครับผมชื่อเด็กชายมณฑลบุตราเลขที่เก้าอยู่ห้อง หนึ่งทับสิบครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอหัวไก่ที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาครับ วัสดุที่เหลือใช้จากบ้านครับ หนึ่งมีหมวกครับ สองลังกระดาษครับสามกระดาษรียูสครับ สี่ลังกระดาษครับ ห้าเทปสายสีแดงครับ หัวไก่ผม
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนิชาพัฒน์วงศ์ทนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้หนูจะมาแนะนำ หัวไก่ที่หนูประดิษฐ์นะคะ ประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือนะคะนั่นก็มีกระดาษลังนะคะ ใช้กระดาษลังทำเป็นสามเหลี่ยมแทนขนไก่ค่ะ แล้วก็นำฝาขวดน้ำมาตกแต่งให้มีสีสันสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ชั่วโมงที่สี่ การประดิษฐ์ชุดระบำไก่จากเศษผ้า ให้นักเรียนนำผลงานที่ตัวเองประดิษฐ์เสร็จแล้ว ทั้งหัวไก่และชุดไก่มาที่โรงเรียนเพื่อนำเสนอสิ่งที่ตนเองนั้นได้ปฏิบัติ แล้วนำผลงานที่เกิดขึ้น ไปถ่ายรูปร่วมกับเพื่อนๆ และสอนคุณครูที่ปรึกษาแสดงบทบาทไก่ ผลการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ศิลปะการแสดงกับการเรียนรู้ใหม่ในวิถี New Normal ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การใฝ่เรียนรู้ นอกจากนี้ผู้เรียนยังมีความสุข สนุกสนาน มีความมั่นใจ กล้าแสดงออก มีความพึงพอใจต่อกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนอยู่ในระดับดีมาก ดิฉันขอจบการนำเสนอผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน โดยวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ BestPractice กับผลงานที่มีชื่อว่า ศิลปะการแสดงกับการเรียนรู้ใหม่ในวิถี New Normal ขอบคุณค่ะ